สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Why Channel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้ สำหรับคำถามวันนี้คือทำไมเมื่อมีอาการปวดให้ฝืนยิ้ม มันจะฟังดูแปลกๆหน่อย ปวดแล้วยังไม่ให้ฝืนยิ้มอีกอ่ะแต่มันเพราะอะไรมาดูคำตอบกัน เราดูว่ามันตอนเรามีความสุข สมองจะปล่อยสารออกมาหลายตัวทำให้เรารู้สึกสบายและเราก็ยิ้มออกมา ในทางกลับกันเมื่อเราฝืนยิ้ม มันจะมีวงจรป้อนกลับไปที่สมองทำให้สมองรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังมีความสุข เขาก็จะปล่อยสารอะไรออกมาหลายตัว แต่ตัวที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดก็คือสารชื่อเอนดอร์ฟิน ซึ่งสารตัวนี้มีฤทธิ์ลด และบรรเทาอาการปวด โดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเราจึงแนะนำให้ว่าถ้ามีอาการปวดก็ให้ฝืนยิ้มนะครับ แต่การยิ้มไม่ใช่การรักษาโรค ถ้าคุณยังมีอาการปวดเยอะอยู่ ควรจะไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์วินิจฉัยหาสาเหตุของการปวดนั้น การยิ้มเป็นสิ่งที่ดีสามารถผูกมิตรได้ แต่มีผลข้างเคียงเหมือนกัน ผลข้างเคียงคืออะไร อาจจะมีคนติดใจในรอยยิ้มของคุณและเป็นดั่งเพลงต่อไปนี้ครับ
เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามตลอด สองสามวันตามที ไม่รู้ฉันมีอะไรดี ตามจริงตามจริง ฉันเริ่มจะสงสัย เธอคิดอะไรหรือเปล่า ตามเอาตามเอา ตามไม่เบาลงเลย เดี๋ยวท่อน้ำแตก เดี๋ยวอ่างน้ำตัน เดี๋ยวกริ่งประตูไม่ดัง ทีวีดูหนังไม่ได้ ซ่อมเวียนกันไป ให้ฉันมาดูทุกที ส่องตัวเองในกระจก ดูดีก็ไม่เท่าไร แค่พอไปวัดได้ เอ๊ะหรือยังไง ทำไมตามจัง